พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ อรุณสวัสดิ์ อากาศเย็นๆอากาศหนาวๆตอนเช้าค่ะอยู่หยิบยกขึ้นมาแล้วนะคะเป็นผ้าพันคอค่ะ ผ้าพันคอสีธรรมชาตินะคะ ยกดอกลูกแก้วค่ะ 5 ตะ 6 ตะกอนะคะยกดอกลูกแก้วพวกนี้จะ6 ตะกอค่ะ ราคาอยู่ที่700 บาทนะคะ วันนี้ได้ราคา700 บาทค่ะ พันคอก็สวยนะคะเพราะว่าอากาศมันเย็นค่ะคล้องคอพันคอค่ะ อากาศเย็นสวยมากค่ะ ชายคุยค่ะยกดอกลูกแก้วชายคุย700 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ นี่สีครีมค่ะ ยกดอกลูกแก้วราคา700 บาทนะคะลดให้พิเศษเลยนะคะโยนพิเศษแล้วค่ะ700 บาทจ้า ชายคุยนะคะเป็นผ้า เป็นสบายค่ะสบายแบบเหมือนอเจ้าก็ดีนะคะ ถ้าตากให้คนสูงวัยไปวัดก็ลงตัวโอเคสวยงามมากนะคะ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างค่ะ ห่มก็ได้นะคะอากาศเย็นค่ะ ตัดเสื้อก็ได้ตัวหนึ่งนะคะถ้าคนไม่อ้วนนะคะ ค่ะเป็นสีครีมค่ะยกดอกลูกแก้วค่ะราคา700 บาทจ้า โยนแล้วค่ะ700 บาทจ้า ผืนนี้เขียวค่ะ เป็นสีธรรมชาตินะคะเขียวตรงนี้เขียว ค่ะเขียวสบู่ดำค่ะ จะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ยกดอกลูกแก้วนะคะ ชายคุยผ้าพันคอค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ราคาอยู่ที่700 บาทจ้า ค่ะทักคุณยายมาทำลายนะคะ แอดไลน์แล้วก็ทักคุณยายมาทำลายค่ะคุณยาย น้อมรับตอบทำลายนะคะทุกท่านนะคะ ค่ะผ้านิ่มแล้วนะคะทำนิ่มแล้วค่ะ ราคาอยู่ที่700 บาทราคาโยนพิเศษนะคะ700 บาทนะคะผ้าสีธรรมชาติยกดอกนี้ มีอยู่ ยายรักนะคะราคา700 บาทค่ะ พื้นนี้ขาว ออกสีบอกไม่ถูกนะคะน่าจะเป็นสีดอก อัญชันนะมันเป็นสีธรรมชาติค่ะ มันก็เลยย้อมแบบตุ่นๆหน่อยค่ะ เป็นสีธรรมชาติจะขาวก็ไม่ขาว จะออกม่วงก็ไม่ม่วงนะคะเป็นอ่อนๆค่ะสีอ่อนๆค่ะ สวยงามมากนะคะ เป็นผ้าสบายอเจ้าก็ได้นะคะเป็นผ้าสบายเวลาลูกหลานรำนะคะ แต่หายากนะคะ ติดบ้านไว้สักผืนก็ยังดีนะคุณแม่บ้าน เวลาลูกหลานรำไปรำไปฟ้อนรำนี่หาผ้าพวกนี้หายากนะคะ บางทีเราเตรียมไว้ในบ้านก็ จะดีนะคะ ยกดอกลูกแก้วค่ะผ้ายกดอกลูกแก้ว ชายคุยค่ะ ราคา700 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะเป็นผ้าชายคุยค่ะ ยกดอกลูกแก้วสวยมากค่ะโทนนี้สีโอรสค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ตัวนี้ก็เป็นสีเปลือกไม้นะคะสีธรรมชาตินะคะ สวยในตาของท่านผืนไหนงามในตาของท่านผืนไหนถ้าคุณยายมาทำลายนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ เป็นสีธรรมชาติสีเนื้อค่ะ ยกดอกลูกแก้วราคา700 บาทค่ะ ตัวนี้สีเทาค่ะ สวยงามทุกผืนนะคะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ราคา700 บาทนะคะยกดอกลูกแก้วค่ะผ้าพันคอนะคะ อากาศหนาวเย็นแบบนี้เหมาะสมมากเลยนะคะกับ ค่ะมีสีขาวด้วยนะคะ สีขาวอยู่ที่ราคา600 บาทค่ะสีขาวนะคะ ฝากญาติผู้ใหญ่ค่ะเวลาผู้สูงวัยไปวัดนะคะ เอาเป็นสบายพาดบ่าไปวัดก็สวยนะคะ ราคา600 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนราคา600 บาทนะคะสีขาวล้วนนะคะ ขาวงาช้างเขาเรียกว่าขาวงาช้างค่ะ เป็นผ้าสีขาวงาช้างสวยมากค่ะ เป็นยกดอกลูกแก้วค่ะไปตัดเสื้อก็ได้นะคะ สวยงามทุกผืนค่ะ ค่ะเป็นชายคุยนะคะ สนใจทักคุณยายมาทำลายนะคะ ค่ะคุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องพี่น้องชาวไทยสุขภาพแข็งแรงทุกท่านจ้า